ฉันไม่ใช่ไผ่เมื่อ5 ปีที่แล้วหรอกนะ แต่ที่ฉันกลับมาวันนี้ ฉันจะกลับมาทวงทุกอย่าง ที่เป็นของฉันคืน
อ๋อ งั้นเหรอคะ ถึงฉันจะเป็นลูกเมียน้อย แต่พี่อยากรู้ไหม ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง วันนี้เริ่มแผนการที่ฉันสั่งได้เลยนะ ขับรถตามมันไป และจัดการมันซะ อย่าลืมเข้ามาเอายาสลบชนิดรุนแรงไปด้วยล่ะ พี่ไผ่ พี่ทำแบบนี้ได้ยังไง พี่หายไปตั้ง 5 ปี ทิ้งพ่อที่ป่วยยังไม่พอ แถมตอนนี้พี่ยังมีหน้ามาแย่งตัวพรีเซนเตอร์ของบริษัทเรา พี่ทำได้ยังไง
ฉันไม่ใช่ไผ่เมื่อ5 ปีที่แล้วหรอกนะ แต่ที่ฉันกลับมาวันนี้ ฉันจะกลับมาทวงทุกอย่าง ที่เป็นของฉันคืน ไปกันเถอะดอน
อีกคนก็เป็นสามีเก่าของฉัน ส่วนอีกคนก็เป็นน้องสาวต่างแม่ ที่ฉันเคยรักมาก แต่เขาไม่เคยมองฉันเป็นพี่สาวเขาเลย
คุณนิวครับ เราพบปัญหาที่น่าหนักใจนะครับ คือการคลอดครั้งนี้จะมีคนหนึ่งที่ต้องจากไปหมออยากถามคุณนิวว่าคุณนิวจะเลือกภรรยาหรือลูกไว้ครับ
ผมเลือกลูกครับคุณหมอ คุณหมอเก็บลูกผมไว้นะครับ
ได้ครับคุณนิว
ที่พ่อเลือกที่จะเก็บฉันไว้ ไม่ใช่เพราะว่าพ่อรักฉัน แต่เป็นเพราะว่าพ่ออยากมีภรรยาใหม่ นั่นก็คือ แม่ของผู้กัน
พ่อคะ ผลสอบของผู้กันออกแล้วนะคะ พ่อดูนี่สิคะ
ผู้กันได้ตั้งเกรด 2.5 เก่งมากเลยลูก พ่อนี่ภูมิใจลูกที่สุดเลยนะ แล้วแกล่ะไผ่
นี่ค่ะพ่อ
นี่มันอะไรกันไผ่ ได้แค่เกรด 3.5 ปกติเคยได้เกรด 4 ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ คือไผ่ไปทำกิจกรรมนะคะพ่อ ถึงเกรดจะน้อยลง แต่คะแนนกิจกรรมของไผ่
หยุด หยุดพูดได้ละ แกเป็นพี่สาว แกต้องได้เกรดที่ดีกว่านี้ ไปเถอะลูก เดี๋ยวพ่อจะพาไปซื้อของรางวัลสำหรับการที่หนูเรียนดีนะ ไปเถอะ
ตั้งแต่มีผู้กัน พ่อก็ไม่เคยให้ความรัก ฉันเหมือนเดิมอีกเลย ฉันรู้สึกมาตลอด พ่อของฉัน รัก และเอ็นดูผู้กันมากขึ้นทุกวันทุกวัน ต่างจากฉัน ที่ไม่เคยได้ความรัก ความใส่ใจ จากพ่อเลย ส่วนเก่ง เขาเคยเป็นอดีตสามีของฉัน แม่ของเราสองคนมั่นหมายไว้ตั้งแต่เด็ก ว่าให้เราแต่งงานกันตอนอายุ 20 บ้านของเก่งมีฐานะร่ำรวย มีธุรกิจใหญ่ เก่งเลยอยากมีทายาทเพื่อสืบทอดกิจการครอบครัว ชีวิตครอบครัวของฉันเหมือนจะเป็นไปได้ดี จนกระทั่ง
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณไผ่ ตอนนี้ลูกของคุณไม่อยู่แล้วค่ะ เนื่องจากลูกของคุณมีภาวะแทรกซ้อนหลายอย่างระหว่างคลอด เราพยายามยื้อสุดความสามารถแล้ว แต่ก็ไม่สามารถยื้อไว้ได้จริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรนะไผ่
ฮัลโหลเก่ง คือฉัน
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะทำเรื่องทุเรศทุเรศแบบนี้ ในขณะที่คุณท้องอยู่ เราเลิกกันเถอะ ต่อไป เราไม่ต้องมาคุยอะไรกันอีก แค่คุณมาเซ็นใบหย่าพรุ่งนี้ก็พอ
เดี๋ยวก่อนสิเก่ง ฟังฉันก่อน วันเนี้ยเป็นวันที่โชคร้ายของฉันนะ ฉันเสียทั้งลูก เสียทั้งสามีไป
แล้ววันนั้น ฉันก็ได้เสียทั้งลูกและสามีไป มันเป็นวันที่โชคร้ายที่สุดในชีวิตของฉัน แต่ก็ช่างมันเถอะ ในเมื่อฉันสามารถผ่านเรื่องร้ายๆทั้งหมดมาได้ วันนี้คือวันที่ฉันจะกลับมาทวงความยุติธรรมให้กับตัวเอง เรื่องที่ถูกเข้าใจผิด จะได้ถูกแก้ไขสักที
คิดว่าจะกลับมาแก้ไขอะไรได้งั้นหรอ ฝันไปเถอะ แกไม่มีวันได้อะไรคืนไปทั้งนั้นแหละ แกคิดว่าแกจะมีครอบครัวที่มีความสุขงั้นหรอ อีไผ่ ถ้าไม่ติดว่าแม่แกอยากให้แกแต่งงานกับคุณเก่ง ฉันนี่แหละ ที่จะเป็นเมียคุณเก่งไม่ใช่แก คอยดูนะ ฉันจะทำให้ชีวิตแกพินาศ คอยดู ฮัลโหลเมือง วันนี้เริ่มแผนการที่ฉันสั่งได้เลยนะ ขับรถตามมันไป และจัดการมันซะ อย่าลืมเข้ามาเอายาสลบชนิดรุนแรงไปด้วยล่ะ
รับทราบครับคุณพู่กัน
ผู้ชายที่มาด้วย ก็เหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่า แล้วทำไมพอไผ่หายไป ผู้กันถึงไม่ตามหาพี่สาวเลยล่ะตะกี้พอเจอกันก็ไม่ได้รู้สึกดีใจหรืออะไร เรื่องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆผู้กัน เดี๋ยวเก่งขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ฮัลโหล ผมมีเรื่องให้คุณช่วยสืบหน่อย พอดีผมอยากรู้ว่าเมื่อ5 ปีก่อน ใครเป็นคนปล่อยรูปฉาวไผ่ และในวันที่ไผ่คลอด มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมไผ่ถึงเสียลูกไป ช่วยสืบมาให้ผมหน่อยนะ
ได้ครับ คุณเก่ง
ดีใจจังที่พี่สาวคนสวยชวนมาดินเนอร์แบบนี้ หายไป5 ปี อยากกลับมาสานสัมพันธ์กับน้องสาวหรอคะ
ใช่ พี่เนี่ยคิดถึงผู้กันมากเลยนะ พี่เองก็เป็นพี่สาวที่ไม่ได้เรื่องเลย พี่ขอโทษด้วยนะ งั้นเรามาดื่มเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่กันดีกว่า พี่จะได้ฉลองที่ผู้กันได้แต่งงานกับเก่งด้วย
พูดจาเข้าหูแบบนี้ค่อยน่าคบหาด้วยหน่อย งั้นมาดื่มกันเถอะค่ะ พี่สาวของผู้กัน
เราสองคนพี่น้องก็ไม่ได้เจอกันตั้ง5 ปี คิดแล้วก็คิดถึงตอนเด็กๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ ผู้กันก็คิดถึง ตอนนั้นพ่อทั้งรักและก็เอ็นดูผู้กันมาก มากกว่าที่รักและก็เอ็นดูพี่ไผ่อีกอะค่ะ
ใช่ คิดไปคิดมา คุณพ่อให้ความรัก ความเอ็นดูกับผู้กัน ก็คงเป็นเพราะว่า ผู้กัน เป็นลูกเมียน้อยละมั้ง ผู้กันนี่ น่าสงสารจังเลยเนาะ พ่อก็เลยต้องรัก เป็นพิเศษ น่าเวทนาจริงๆเลยอะ เอ๊ะ จะว่าไปแล้วก็น่าสมเพช ตั้งแต่แม่ผู้กันแล้วนี่ แม่ผู้กันเอง ก็เข้ามาเป็นเมียน้อย ทำให้ครอบครัวคนอื่นต้องพัง <laughs> กินน้ำใต้ศอก เหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูก แถมยังชอบโกหก อุ๊ยตอแหลอีกด้วยอะ
อ๋อ งั้นเหรอคะ ถึงฉันจะเป็นลูกเมียน้อย แต่พี่อยากรู้ไหม ว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ตอนที่พี่โดนถ่ายรูปประจานลงโซเชียล ก็เป็นฝีมือฉันนี่แหละ เป็นคนจัดฉาก ถึงฉันจะเป็นแค่ลูกเมียน้อย แต่ฉันก็สามารถทำลายครอบครัวเมียหลวงได้ เหมือนที่แม่ผู้กัน ทำกับแม่พี่ไง
งั้นเหรอ งั้นก็ ดีใจกับผู้การด้วยนะ ที่ได้เก่งไปอะ ที่ผ่านมา5 ปีเนี่ยที่ได้แต่งงานกับเก่ง ได้นอนกับเก่งหรือยัง แต่พี่ได้ข่าวมาว่า แยกเตียงนอนกันไม่ใช่เหรอ แต่งงานกับสามีแต่สามีไม่ยอมนอนด้วยเนี่ย น่าสงสารจังเลยเนาะ
คอยดูนะ ฉันจะทำให้ชีวิตพี่ชิบหายกว่านี้แน่นอน สิ่งที่ฉันเคยทำพี่ไว้ มันยังไม่พอใช่ไหม พี่ถึงกล้าหน้าด้านกลับมากวนประสาทฉันอีก
พวกกันนี่เก่ง เล่นละครเก่งดีจริงๆ เสียแรง ที่พี่อุตส่าห์รักเอ็นดูเรามันเป็นน้องสาวแท้ๆ
พี่เก่งคะ ฟังผู้กันก่อนนะคะ ผู้กันอธิบายได้นะคะ
พี่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ พี่ได้ยินทั้งหมดแล้ว คุณดอนก็อธิบายพี่ฟังทั้งหมดด้วย รวมถึงที่พี่ให้นักสืบมาสืบ มันก็ตรงกับที่ผู้กันพูด รูปของไผ่ ที่โดนแชร์ในโซเชียล มันก็เป็นบัญชีผู้กันนั่นแหละ พี่ไปสืบมาหมดแล้ว หลักฐานทุกอย่างพี่ก็มีหมดแล้ว ผู้กันจะปฏิเสธอะไรอีก
ใช่ ผู้กันเตรียมตัวไปรับโทษในคุกได้เลยนะ อะไรที่มันควรจะเป็นของพี่ พี่จะเอาคืนมาทั้งหมด รวมถึงเรื่องแม่ผู้กัน ที่เคยทำไว้ไม่น้อยเหมือนกัน
พี่เก่ง พี่เก่งฟังผู้การอธิบายก่อนนะคะ
ไผ่ เก่งขอคุยกับไผ่ส่วนตัวได้ไหม
งั้นเดี๋ยวผมไปรอที่รถนะ
ไผ่ ยกโทษให้เก่งนะ เก่งผิดไปแล้ว เรื่องเมื่อ5 ปีก่อนอ่ะ เก่งขอโทษนะไผ่
เมื่อ5 ปีก่อน ไผ่ขอให้เก่งเชื่อ เก่งก็ไม่เชื่อ วันที่ไผ่ต้องเสียลูกไป ไผ่หวัง แค่คำปลอบใจ แต่เก่งก็ไม่เคยให้ไผ่เลย แล้วเก่งเอง ยังมาขอหย่ากับไผ่อีก ที่ผ่านมา ที่ไผ่หายไป เก่งไม่เคย แม้ที่จะตามหาไผ่ ถ้าวันเนี้ย ไผ่ไม่กลับมา ทวงความยุติธรรม มาแก้แค้น แล้วเก่งเอง จะสนใจเรื่องนี้บ้างไหม
ไผ่ เก่งขอโทษนะเก่งผิดไปแล้ว เก่งมันโง่เองอะไผ่ ตอนนั้นเก่งยังเด็ก เก่งคิดน้อยไป ไผ่กลับมาหาเก่งนะ เก่งสัญญา ว่าจะดูแลไผ่อย่างดี กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะไผ่
เก่ง ให้เวลาไผ่หน่อยเถอะนะ ตอนนี้ ไผ่อยู่คนเดียว ไผ่ก็มีความสุขดี เก่งเข้าใจนะ
ถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกให้โอกาส ผู้ชายที่ไม่เชื่อใจเรา ไม่เชื่อคำพูดเราไหมคะ หรือ จะไม่ให้โอกาสเขาเลย